กาสบายดี พ่อแม่พี่น้องทุกคนมื้อนี้เมื่อวานแหอยู่สวนลูกพี่ คือเก่าปีใหม่พี่น้องเอ้ยมากันไป เมื่อวานแหอยู่สวนลูกพี่คือเก่า มาเบิ่งนำกันทุกคน จะได้ปลาเนี่ย มาเบิ่งนำกันทุกคน
ถึกแน่ๆปลาน่ะนะ
มีปลาบึกนี่เลยนะ เกิดปลานิลใหญ่กัน น้ำบกละโอ้โดนแล้วโดนแล้ว
ปลาในทอนเฮ้ยยกมือ
ทอนจะมีอะไรทอ มันบ่มีอย่างนอกในทอ ปลาอย่างน้อยต่ำตึกๆเลย
ปลาจาระเม็ด
ออกว่ะ ออกว่ะ มันคือออกว่ะ มันมุดตมเลยเป็นอะไรวะ
ปีใหม่แล้วบัดนี้เนาะเออปั๊ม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  นอนก็ ดึกดื่นก็สะตื่นจึกแล้วแหละ ดำมันยังมานอนได้มัน ใช่ครับ
เอาเลยมันกินแค่ไหน แหมใหญ่ยังมาถึกป่ะ ทุกทุก เดี๋ยวกินเอาดีวะ มาถึกป่าวะ อย่าไม่ลึก ไม่ถูกเลย
มันอยู่แคมพัง
แหลมไปทางนี้
นัดทำกินเบียร์แต่เช้าเลยเนาะ หน้าบ่ล้างฟันแปรงกินเหล้ากินเบียร์
กินก่อน เดี๋ยวไปสิวนวายน้ำมันยัง
กะบ่ได้เริ่มละ เริ่มยังลำยัง
มันเอง
อะไรเงินหมดก็บ่ต้องยืมนำกู
อืม บอกใส่กล่องแล้ว
ตัดออก
เอาไปตัดเลย
โย่ลงรถ
ไม่เอา ไปที่ตัด
นั่นน่ะบ่าวจากก็บ่แม่นเดือนกว่าแล้ว
เอาไว้จะได้ละ
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเดือนนั้นพอ อันนี้ก็จนสิ้นเดือนละ ฮะฮัน
โอ้
มันได้ยังแหน่
มันบุเข้าจอมไง มันบุเข้าเฝ้า เลย
ต้องดึงไวๆเด้อเขาอะ ป้ายังว่านั่นน่ะ ช่วยยาวๆ
คือครั้งดับ อืม บ่
หญ้าก็เริ่มยาวเนาะ
ญี่ปุ่นไม่ฟัง สอง
ป้ายังคะ เฮ้ยปลา
ขางดำ ล้วน
กลางดำก็เลือกเอากำลังเจอหัน
เสียรายการ
เอาตัวใหญ่ฮะเอาก็เก็บใส่นี่ติเนาะ
จะไหนปล่อย
อืมเอาตัวนั้นแหละ เพราะว่าแล้วมันอยู่แคมพังเลยป่า เก็บเต็มแล้ว
มาแล้วปะ เจระเม็ดตัวนี้
บ่ใหญ่จำแน่นอน
อืม
เอาไปทิมได้ตัวหน่อยฮะ ปล่อยลงมัน แล้วตัวหน่อยฮะ น้องดำมาเอาเนี่ยดักกุ้งมาดักว่ะ เวลาเขาตักน้ำหดมันมัน
ไปเก็บ
ไปไปบ่ได้ดอกเออ
ไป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 
ถึกนะ แคมพังเขาว่าเฮ้ย ลูกผากะทิเนาะอันใด เป็นยังกินน่ะมันบ่แซ่บนะเอ้ย
อืม
ฮะ
ไม่เคยกิน
มันแก่แล้วมันก็ล่นซื่อๆเลย อันใดที่บ่เป็นกะทิก็ แม่นนะคะ
อืม
บ่พี่ก็บ่เอาตัว ฮะ
กระโดดตามต้นไม้ยังวะ
ฮะ
แครบ คือกระหลอกกระโดดวะ กรามเลย กระหลอกมากินมะพร้าววะ
พอเราอะไรกิน
นัดกันไปทางทีก็เลือ เอาไปย่างนะ ไปวะ
ปลานิล
ปลาตัวลงมาแล้วพี่น้อง
มันอยู่แคมพังบอกว่า เอาช่องโต หน่อยก็อ้อม เดือบคักๆตามหัวจังไค มันอยู่วะเนาะ
ก็จะปลาข้างนั้น ปลากินแหบไปใส่ ติดนะปลาข้างนั้น
อือฮึ เขียดตาย เอาต้นเอาซองโตเนาะ
บัวใหญ่ปลาคางดำ มีแต่ประมาณนี้ ตัวน้อย
บัดนี้เจ้าสิไปตลาดมหาชัย
ไปยังวะ กินแลบไงวะเนาะ ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้วไปรุ่นไปเบิ่งน้ำกันว่าปลายังสิอยู่บ่หรือสิไป ไม่รู้จะไปยังไง
เห็นปลานั่นนะ
กิโลเมตรแลนี่นะ
เคยโดดมองเห็นปลา
บ่กระโดดด้วย
นะไปกิน ปลา
ว้าวเอาวะ
ปลายัง
ปลากินแลบตัวใหญ่
โอ้หาแม่นเขาเอาเลย
อ่าเอาวะ
เอาไว้นะ
ว้า
ปล่อยมันใหญ่
ว้าตัวใหญ่นะพี่น้อง
แล้วหัวมันจึงโดดไปกันแล้ว
ซ้ำน้ำปลาน้องอยู่แถวบ้านก็ซ้ำนี่แหละ
ใหญ่กว่าในบ้านเขา เอาไว้ก็เลยเอาไปลาบ
ซ้ำนี่เลยน้องเจ้าก็ได้ปลาน้องหวานตอนนั้น อืม
หา
อืม เอามาก้อย ต้มชมใส่มะแดงยกฟาง แซ่บ
ก้อยแซ่บ ถ้าผู้เฮ็ดแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บ
ปากก็เสีย สวยแล้ว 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 ลงเถอะ
ลงไปหน่อยนะ อืม
เงียบเวลาอยู่ หลอดแล้ว
มันออกแล้วนะ อืม อืม
อืมมีเปล่า
ตัวใหญ่มันละเขาเผา ตัวละเก่านะ
ตัวเดิมมั้ง ไปไป ขอบคุณนะ
อืม
ลืมเลย เจออีกแล้ว โอ้ยใหญ่ใช่ ขับไปว่ะ คือปลาเลี้ยงบ้านเราเลย
ปากกันแหละมันมักโดดไปแล้ว
โดดมวนในป่านี่แก
แต่น้อยๆหอยป้าตัว คอยเขานะสาวจะลงเบิ้งมาโดดโอ้ตัว
โอ้โห หลายเลยว่ะ
เต็มหลังควาย บางทีก็ฮะ
ปลาเนี่ยเนาะ มันใหญ่มัน
บางทีเฮาซ้อนไปซ้อนพวกมาโดดขวาบ้าง
ปลาครับ ใช่ไหม ออก ออกว่ะ หัวปี ไปเจอเนาะปากน้องวงนี้เนาะ โอ้โห
โอ้
สุดท้ายมัน
ก็ได้แล้ว
กระโดดจระจระ
คักได้ในป่าเลยนะ เอาไปตึกน้องให้
มันกระโดดกลับทางหมดเลย
พอแล้วเอ็ดนะ พอแล้วจะตกแค่ยังไง ปลานิลก็มันปลานิลน้อย เอาไปปล่อยน้องเถอะ อืมอืมอืม ยังมีแค่ตัวนั้นมันตัวใหญ่
น้ำเลิกปลาใหญ่ แต่ในน้ำบ่เลิกปลาบ่ใหญ่
แล้วมันก็แล้ว
วางให้เราวะ ปลาบึกลูกพี่ก็ถือ
อ่ะคือเป็นในแนวมะพร้าวฮะ ปลายังมันปลาบึกนะ โอ้ ปลาบึกนี่นะ ปลายังค่ะ
ปลานิล
เออขึ้นตัวใหญ่นะ
น้ำเย็นเนาะ
นี่อีกตัวหนังนะสองตัว
เอาละ
ใหญ่นะ ปล่อยเลย เอาตัวนี้ อืมเก็บ
ไว้ต่อ เอาเนาะ มันสิวานทางนั้นเลย เอาจับงานนี้
อืม ใช่ ก็ต้องแล้ว
ไปทางไหนเจ้า
ไปนี่นะ ตึกข้างในใช่ไหม ตึกข้างพ้นนะตึกข้าง